ตอนนี้ก็ อยู่บริษัทแล้ว ข้างในมี พี่อาร์มมาคนเดียว รอพี่มีนมาอยู่ครับ ผมไปกับพี่มีน ตอนเที่ยง ทุกคนอาจจะสงสัย ไอเด็กเวรนี่มันใครวะ ผมหยกครับผม คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมได้ ออกกองต่างจังหวัด กับ พี่ๆทีมงาน ทุกๆคนใน production นี้นะครับ มันเป็น vlog แรกของผม เป็น vlog แรกในชีวิตเลยก็ว่าได้ สิ่งที่ทุกคนจะได้ดูต่อไปนี้ มันเป็นส่วนหนึ่ง ของการฝึกงานของผมครับ โดยผมจะถ่ายทอดเรื่องราว ทุกๆอย่าง ในมุมมองของผมเอง ผมคิดว่าที่เนี่ยคงมีเด็กฝึกงานหลายๆคนที่แบบว่าทำ vlog ออกมาแล้ว ทุกคนก็อาจจะเคยดูกันมาแล้ว แต่อันนี้ถือว่าผมมาอัปเดต patch ให้แล้วกันครับ ทั้งหมดในคลิปนี้อาจจะ ดูติดๆขัดๆบ้าง อาจจะไม่ประติดประต่อกันสักเท่าไหร่ เพราะว่าผมต้องทำงานด้วย ถ้าถ่ายก็คงจะโดนด่าครับ <laughs> ก็เชิญชมกันได้เลยครับผม ขนจมูก ไปดูข้างในกัน ท่าน CEO กำลังนั่งตัดงานอยู่ นี่คือบรรยากาศที่ทำงานตอนนี้ครับ อันนี้เป็นพ็อปที่จะเอาไปใช้ถ่ายคลิป ปาจีน
ปกติแบบ กูมองนี่กูนึกว่าณเดชน์นะเนี่ย
หมายถึงผมใช่ป่ะ
กูเนี่ย
ใครมาบ้านเราอ้าว
โอ้ยขอบตาดำสัส
ผมก็ดำเหมือนกัน
ขอบตา
จูอ่ะ
โอ้ยทะลึ่งแล้วก็ลามปามตลอดเลย
อะไร อย่าง yellow
ไม่เอาชอบสีแดง
ไม่มีมุกใหม่ๆบ้างแบบเอามาแบบที่เราดูในเน็ตมา
ดูในเน็ตเหรอ
โอ้ยไม่ได้หรอก
พรุ่งนี้ค่อยมาบอกแล้วกันเนาะ
วันนั้นหนูกินทอดมันหนูก็ปิดไว้ โอ้ หนูมีจานอื่นอยู่
กินก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวร้านไหนอ่ะ
แจ๋ว
อุ้ยทำไมไม่บอก
นี่คือบรรยากาศก่อนเดินทางครับ
ไม่ใช่ป้าติ๋มหรอก๋วยเตี๋ยว
ช่วยแบกของกันครับ ได้ครับ ตอนนี้เทพเจ้าซากำลัง เตรียมพ็อปนะฮะ ถ่าย vlog ว่า งบมีแค่นี้
ดีแล้วดีแล้ว ก็ไป โต๊ะอย่างดีกูบอกให้ โต๊ะกองโต๊ะกองโต๊ะกอง
หนักไหมพี่
ฮะ
หนักไหม
หนักดิสัตว์แล้วยืนทำเหี้ยอะไรอ่ะ
สุด
ไปไว้ไปตรงนั้นเลย ขับลงมาข้างใน
ครับ โอฮาน่าก็ใช้แรงงานเด็กนะครับวันนี้
ไอ้สัตว์
ไม่อยู่แล้วไป
อยากจบหรือไม่อยากจบอะมึงอะ
ลาออกแล้ว ตาย อันนี้เป็น เด็กฝึกงานฝ่ายอะไรวะมึงฝ่ายอะไรนะ คอสตูมครับที่เป็นน้ำกินแล้วชื่นใจ นั้นมะตูม ในคลิปติดบุหรี่เป็นไรป่ะพี่
ฮะ
ในคลิปติดบุหรี่เป็นไรป่ะ
เป็นสิ
อย่าง yellow
ไม่เอาชอบสีแดงเอาสีแดงเดียวพอ
เอาไม่ชอบสีเขียวเหรอเขียวบนห้องเต็มเลยผมขึ้นไปอ่ะ
ไม่ชอบ ต้นไม้ไงปลูกต้นไม้
อ๋อรักโลก
ใช่ปกติเขาปลูกต้นกล้วยข้างล่างนะนี่ปลูกชั้นสามเลยต้นกล้วย
อ๋อ โอ้ย
ชอบกล้วยด่างอินโด อินโด
ทำไมกล้วยมันต้นเล็กๆเป็นขุยๆอ่ะ
อ่าเอาไม้นี่ไงสกัดเป็นพวก อะไรกินอะไรเงี้ยหาอะไรกิน
สีข้างถลอกหมดแล้วอ่ะ ตอนนี้กำลังออกเดินทางครับ อยู่รถ THEMEEN ครับ วันนี้พี่มีนมาตรงเวลามากใช่ไหมพี่
ใช่เหรอรู้สึกเหมือนกูสายสุดนะ
ใช่พี่นัดผมเที่ยงพี่มาแค่บ่ายสองเอง
ยังไม่ถึงบ่ายสองไอ้สัตว์มึงดูไงเที่ยง12 นาทีถึงจะบ่ายสองเฮีย
เอ้ยใกล้ๆเคียง
ไม่อ่ะแต่อีก10 นาทีก็คือยังไม่นับ
โอเคผมผิดเองอ่ะ
ใช่ เฮ้ย
ตอนนี้กำลังเดินทางไปปาจีนครับ เด็กข้างไข่โอฮาน่ามาด้วยครับ
กำลังเดินทางใน1 ชั่วโมงแรกครับของบนรถจะมีนะฮะ
คืนนี้พี่มินจะเมาป่ะครับ
มันเมาไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำงานพรุ่งนี้ต้องทำงานถ่ายงานแต่เช้า
ผมตั้งใจทำงานมากเลยอ่ะ
ใช่พรุ่งนี้เราต้องทำงานแต่เช้า ก็ส่วนใหญ่น่าจะเดินทางกันวันนี้หมด แล้วกล้องเรามาพูดหน่อยสิ เอาก็ถ่ายอยู่เหมือนกันเหรอไอ้เหี้ยเป็น vlog ซ้อน vlog นะฮะอันนี้ข้างหลังก็ถ่ายอยู่ครับอะไรนะเมื่อกี้ถามว่าอะไรนะวันนี้จะเมาไหม
ใช่
วันนี้จะไม่เมาครับเพราะว่าพรุ่งนี้เราต้องทำงานแต่เช้าแล้วก็ตอนนี้ที่เดินทางกันมาเนี่ยก็จะมีผมมีรถซาบอนมีอากูประมาณ5-6 คันที่เดินทางมาด้วยกันครับแล้วก็มีพี่อาร์มพี่ดิวตามไปตอนช่วงเย็นนะเพราะว่าติดงานอยู่ตอนนี้น่าจะออกเดินทางประมาณ4 โมง 5 โมงเย็น แล้วก็พี่อู๊ดด้วยพี่ป้องด้วยฮะคืนนี้น่าจะไปอยู่ที่นู่นกันหมดแล้วเพราะว่าเตรียม standby ถ่ายพรุ่งนี้เช้า ก็คืนนี้ทุกคนก็จะคงแบบว่าปาร์ตี้เบาๆครับเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำงานกันไม่ไหว เอาแบบเบาๆพอแบบว่าจิบจิบกินแบบผู้ใหญ่
วันนี้เติมมายังพี่มิน
ฮะ
เติมมายัง
ไม่เติมอะไรน้ำมันยังไม่ได้ลมยางเติมแล้วน้ำมันยังไม่ได้เติม
ไม่ลมยาง
มึงต้องไปถามพี่อู๊ดจะเติมยัง อาจจะตอบมึงได้
ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงปราจีนแล้วฮะ ใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวจะมีพักรถหาซื้อกับข้าวกัน แป๊บหนึ่งก่อนจะเข้าไปที่รีสอร์ทนะครับผม
ตอนนี้ก็อยู่ปราจีนแล้วครับใกล้ถึงที่พักแล้วใช่ปะ
ไม่เกิน10 นาที
นี่พี่ไว้นะครับบ้านดำครับบ้านดำ นี่ก็ไม่ห้ามไม่ขัดอะไรเลยก็อย่าปล่อยให้ถืออยู่นั่นน่ะ ไม่เข้าใจจริงๆ
กำลังนึกอยู่จะให้เล่นอะไร
พี่มีน เพื่อนผมถามว่าตัวจริงอ่ะหยิ่งไหม
เอาจริงๆอะขึ้นอยู่ที่คนเข้ามาทักเนี่ยเป็นรูปแบบไหนบางคนก็น่ารักมากอะไรเงี้ยก็ดีบางคนก็กวนตีน ถ้ากวนตีนก็จะโดนด่า
อ๋อคนที่กวนตีนเนี่ยก็แบบมีเยอะใช่ไหม
เยอะ
แล้วแถวนี้มีไหม ไปแล้วไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่า
นั่งรถกับ THEMEEN มา สักพักใหญ่ๆนะครับตอนนี้เราก็ ใกล้ถึงรีสอร์ทกันแหละ อยู่ข้างหน้าแหละ ก็รู้สึก ประทับใจนะคือ จริงๆแล้วผมไม่ได้คุยกับพี่มีนบ่อยมากนะเพราะว่า วันที่มาทำงานพี่มีนทำงานเสร็จแล้วพี่มีนก็กลับเลย วันนี้คือเป็นวันที่คิดว่าได้คุยกับพี่มีนเยอะที่สุดแหละ ก็รู้สึกว่าที่ทุกคนเห็นพี่มีนในคลิปอะ ในคลิปผมนะ ตัวตนจริงๆเขาก็เป็นคนตลกเฮฮากวนๆอย่างนี้อยู่ ใจดีพี่มีนเป็นคนใจดีมาก ก็สนุกดีครับเดินทางกับพี่มีน
นี่คือเรามาถึง รีสอร์ทแล้วนะฮะรีสอร์ทชื่ออะไรนะพี่ชิป
อ่าชเวดากอง
อ๋อเป็นไงบ้างห้องน้ำที่นี่เป็นไงบ้าง
ดีครับ สไตล์ modern
Modern dog
ใช่ modern ยิปปี้ที่ไม่ใช่แต่คือมันผิดไง คือกูจะเยี่ยวไงเยี่ยว เยี่ยว
ครับ เราต้องทำอะไรกันต่อครับ
กำลังเอาของลงที่พัก แล้วก็จะมีศาสตราจารย์กำลังดูต้นทางอยู่ครับ
นั่นไงเอาอีกแล้วไอเด็กนี่ อย่าเพิ่งรำคาญกันนะครับ ที่ผมทำอันนี้เพราะว่ารู้สึกว่า footage มันขาดๆเกินๆการที่ผมมาอธิบายอย่างนี้อาจจะทำให้ทุกคนเห็นภาพและเข้าใจมากขึ้น ในส่วนของตอนนี้ก็คือผมจะเตรียมของเตรียม prop และช่วยพี่ชีพขนของนั่นเองฮะ ก็ไปดูกัน
นี่กำลัง ขนพ็อปกับ
ใช่ครับ
อาจารย์ชีพอยู่นะฮะ
นี่ก็เป็น
เฮ้ยมึงว่างมึงถ่ายกูหน่อยดิ ไอ้เหี้ย
กำลังจมน้ำอยู่
อะ
เลี้ยวไหนอะ
ลงนู่นมั้ง
นี่ค่ะก็เป็นการ
อ๋อใช่
นี่เข้านี่
ขนพ็อปนะคะ
เหรอเนี่ย
เข้านี่
เข้านี่ก็ต้องเลี้ยวซ้าย
ใช่ใช่
จะ
เหนื่อย
ตรงไปก็ได้
เหนื่อยก็พัก ไม่พักก็พอ
เฮ้ย
มีหวังก็รอ
เฮ้ย
ถ้าท้อก็ลา
ได้
ไป เที่ยวแคม
นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ โอ้โห
มีมั้ยอันนี้เหรอ อันนี้แหละ มาเต็นท์เหรอ
ไม่รู้ดิ
เจ๋งมากเพื่อน
อันนี้คือตากล้องจะเป็นของช่องผมนะครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้คือแบบเด็กฝึกงานครับเด็กฝึกงาน
ช่องหยกสวัสดีครับพี่หยก
ครับ เดี๋ยว
ต่อไปทำอะไรดีพี่
ก็เดี๋ยวน้องนะ
ครับพี่
ยกนี้ขึ้นไปเร็วๆไม่ใช่ยกเข้าไปเลย
ยกอันนี้ ยกเข้ามานี้ใช่ไหมพี่ได้ผมไม่ทำให้นะ
ใช่
เป็นลูกน้องซะแล้ว
พี่ ไม่ใช่พี่ไม่ต้องช่วยผมยกคนเดียว ไม่ไหวดิ
ไปเดี๋ยวสู้เข้าสู้
ถ่ายดิ
เฮ้ยอ้าว
มึงจะถ่าย24 ชั่วโมงเลยปะเนี่ย กูก็เล่นไม่หยุด ห้องนอนครับ อัน
ห้องนอน
ห้องนอนที่พวกคนอื่นนอนนะผมนอนเนี่ย
อ๋อเรานอนยาก
ใช่ใช่เรานอนยากกันสองคน
เสพบรรยากาศ
เออ เสพแค่บรรยากาศเหรอ
นะเสพกัญชาด้วยเหี้ยไม่ใช่ เล่นน้ำมันด้วย
ได้ถึงที่พักแล้ว ตั้งแต่มาถึงเพิ่งอาบน้ำเสร็จ อันนี้คือจะเก็บไว้พันใช่ไหมอันนี้
ใช่ปะ
ที่ตัดนะ
ใช่กูจะไม่กูจะมายำ <laughs> นี่กูจะยำนี้แล้วก็จับ เอาละแหมเซียนละสิอ่ะ
พัก นี่เราเนี่ยไม่มีมารยาทเลยเคี้ยวว่าเบาดี ยิ่งพูดยิ่งอยู่กัน
พี่ดิวพี่บิ๊ก
กำลังเดินไปหาพวกพี่ๆพวกพี่ๆโอฮาน่าครับอันนี้อยู่กับ พวกพี่ๆที่เป็นพี่ๆของผม เราก็เดินทางมาถึงตอนสุดท้ายของ คลิปนี้แล้วนะครับผม ในตอนนี้ก็จะเป็นช่วงที่หลังจากเลิกงาน ทุกคนจะได้เห็นบรรยากาศการ พักผ่อนหย่อนใจการคลายเครียดของพวกพี่ๆเขานะครับแต่ว่ามันอาจจะเป็นเพียง ฟุตเทจสั้นๆเพราะผมถ่ายมาได้แค่นี้จริงๆครับ
ไปพี่จะบ้าเหรอจะให้ผมมาแรปสดเฮ้ยผมจะแรปนะแล้วผมไม่ได้มาตดถ้าตดก็ง่ายหน่อยตดออกมาสบายสบายตดเหมือนควายตดเหมือนปลาที่มันทอดปลากายลูกชิ้นปลากายเอาไปกินกับตำมะม่วงตำมะม่วงสุกตำมะม่วงยำตำมะม่วงตำเลยยำมะม่วงสุกตำมะม่วงสุกไปยำมะม่วงตำยำมะม่วงตำไปยำมะม่วงสุก
อันนี้คือแก่นเพลงแล้ว
เฮ้ยท่า
ผมอยากจะบอกทุกคนมากเลยว่าการที่ผมจะได้ฟุตเทจ พวกนี้มาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ ยากเพราะว่า ผมอะโดนพวกพี่ๆเขา บ่นเรื่องนี้ด้วย ว่า เวลาทำงานก็คือทำงานแต่เวลาพักผ่อน มึงเห็นพวกกูไหมว่าพวกกูไม่คุยกันเรื่องงานเลย พวกกูจะพักผ่อนพวกกูจะนั่งเฮฮากัน ฉะนั้น ทีหลังก็อย่าเอากล้องขึ้นมาถ่าย ผมเข้าใจพวกพี่เขานะครับ เหมือน พี่ๆเขาจะสอนให้ผม รู้ว่า เราควรโฟกัสอะไรตอนไหน สิ่งไหนสำคัญ กับเราสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเรา ผมก็ขอโทษพวกพี่ๆในคลิปนี้ด้วยแล้วกันครับที่ผม ถ่ายตอนที่ไม่ใช่เวลางาน สิ่งเหล่านี้เนี่ยผม อยากแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เห็น ในมุมที่มีความสุขของพวกพี่ๆเขาครับ ผมก็ขออนุญาต ให้ทุกคนได้ดูนะครับ อีกอย่างก็ ขอบคุณพี่อาร์มขอบคุณทุกคนที่ให้โอกาสผม ได้เข้ามาในครอบครัวนี้ครับ โอฮาน่า ไม่ใช่ช่องบ้าบ้าที่ให้แต่รอยยิ้มครับผม มากกว่านั้นคือให้ความเป็นครอบครัวครับ OHANA Forever ครับผม